แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วนะครับ อาการเปิด backlight แอล ซี ดี สามสิบสอง นิ้วครับ เปิด backlight ติดจอมืดนะครับผม ยี่ห้อ อัลฟานะครับ ดูสภาพ โอ้โห นี่ครับสภาพ T-bar T-con นี่สงสัยมีปัญหาที่ T-con แล้วล่ะครับงานนี้ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดแล้วก็เช็คไฟนะครับ เช็คไฟ T-con ว่า T-con ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เครื่องเราต้องทำการเป่าทำความสะอาดก่อนนะครับ เพียบเลย เราจะมาทำการวัดแรงดันไฟ T-con นะครับ อ่า เราจะทำการวัดไฟเลี้ยงก่อนนะครับ สิบสอง โวลต์มาหรือเปล่าครับ ทำการวัดแรงดันไฟ วี ซี ซี T-con นะครับ อ่า สิบสอง โวลต์มาไหม สิบสอง โวลต์มานะครับ T-con สิบสอง โวลต์มา สิบสอง โวลต์มานะครับ วัดแรงดันไฟที่เราจะวัดต่อคือ อ่า เอ วี ดี ดี นะครับ เอ วี ดี ดี นะครับ เอ วี ดี ดี สิบหก โวลต์มาไหมครับ เราก็ดูก่อนหายาก เอ วี ดี ดี สิบหก โวลต์ หา หายากยากครับ หาไม่เจอเลย เอ วี ดี ดี สิบหก โวลต์ อยู่ไหนเนาะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เอ วี ดี ดี สิบหก โวลต์ นะครับ อันนี้ วี จี เอช อันนี้ไฟ อันนี้ไม่ใช่อีกนะครับ หรือมันวัดไม่ออกละ ไฟ อันนี้ไฟ วี จี แอล มันวัดไม่ค่อยขึ้นนะครับ วี จี แอล วัดใหม่ สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ดจุดเก้า อ่า โอเค วี จี แอล นะครับ ลบ หกจุดสาม เอามาอยู่นะครับ วี จี แอล ทำงานอยู่ วี จี แอล วี จี เอช เอฟ อ่า วี จี เอช เอฟ สวิงอยู่นะครับ ไฟตัวนี้ อ่า ไม่นิ่งเลยครับ ไม่นิ่งเลย เป็นที่มิเตอร์หรือเปล่า วี จี เอช ยี่สิบสี่ มานะครับ วี จี เอช ยี่สิบสี่ วี จี เอช ยี่สิบสี่ โอเค มาปกตินะครับ ไฟปกตินะครับ ไฟปกติ วี จี เอช วี จี แอล มานะครับ วี ซี ซี สิบสอง โวลต์ โอเคมานะครับ ไฟต่างๆมาแล้วเรามาดูหน้าจอก่อนว่า ไฟ วี จี เอช ยี่สิบสี่ เอช วี ดี ดี เจ็ดจุดหนึ่ง วี เอ เอ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ วี เอ เอ อ่านี่ เอช ดี วี H ตัวนี้ สิบสี่ โวลต์มาปกตินะครับ อ่าโอเค ก็แสดงว่าเป็นที่จอเสียแล้วครับ ตอนนี้ไฟมาปกติแต่ว่าภาพก็ยังไม่ขึ้นจอนะครับ ก็แสดงว่าอาจจะเสียที่จอแล้วตอนนี้นะครับ อ่าจอเสียนะครับ จอเสียแล้ว เดี๋ยวเราวัด แอล วี ดี เอส ก่อนนะครับ ภาพยังมืดอยู่นะครับ เช็ค แอล วี ดี เอส แต่ว่าไฟ วี จี เอส วี จี แอล มาครบเลยนะครับ อาจจะเป็นที่จอมีปัญหาแล้วจอขาดแล้วครับ จอขาดนะครับ แอล วี ดี เอส มาไหมครับ มาปกตินะครับ สัญญาณมาปกติแสดงว่าเป็นที่จอ เพราะว่ามดเข้า หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสาม มดเข้านะครับ อ่า ตัวนี้มันปกติมันต้องได้ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสาม มาได้ยังไง หนึ่งจุดสามจุดสอง มาได้ยังไงตอนนี้ อ่า สองจุดเก้า มาได้ยังไง สามจุดศูนย์ มาได้ สามจุดสอง สามจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสาม นะครับ มีบางตัวที่ไฟเกิน มีบางตัวที่ไฟแรงมาครับ ขอบจอ มีรอยนะครับ รอยมดเข้าเต็มเลยตามขอบจอนะครับเนี่ยผมกลัวจอจะช็อตละ จอมันจะ วี จี เอช จะขาดนะครับอ่า โอเคเลยครับ สภาพนี้ วงจรเข้าตัวไฟตัวนี้อาจจะขาดแล้วนะครับ ไฟของสแกนขาด คือสภาพจอนี่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วเรามาเช็คดูแรงดันไฟนะครับ วี จี เอช ถึงหรือเปล่านะครับ ถ้า วี จี เอช ไม่ถึงก็จะจอมืดนะครับ การนี้การเช็คไฟขอบกันนะครับว่า ไฟขอบมาเลี้ยงจอหรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่าเราต้องทำการเช็คดูว่า ถ้าไฟ วี จี เอช วี จี แอล ไม่มาถึงก็อาจจะทำให้ จอมืดได้นะครับอ่า ที เอฟ ที Thin Film Transistor ไม่นำกระแสนะครับ Thin อ่า Thin Film Transistor ไม่นำกระแสก็อาจจะทำให้จอมืด เดี๋ยวเราจะมาลองทำการเช็คดูก่อนนะครับ วันนี้จะเป็นไฟ วี จี เอช นะครับ อ่าเป็น เป็นตำแหน่งไฟ วี จี เอช ที่เราทำการเช็คอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะเช็คไปเรื่อยๆนะครับ ไฟ วี จี เอช มานะครับ วี จี แอล เมื่อสักครู่นี้ก็มาแสดงว่า ไฟเข้าจอด้านนี้ครบนะครับ ขอบขอบตัวแรกก็ สแกนตัวแรกก็มีไฟเข้ามาครบอยู่นะครับ วี จี เอช วี จี แอล เดี๋ยวผมจะเช็คทั้งสามตัวเลยนะครับ ขอบทั้งสามตัวว่า ไฟมาครบหรือเปล่า ถ้ามาครบแต่ยังไม่ทำงานอีกก็อาจจะเป็นที่ ผมจะลอง on board ใหม่ใส่ลองดูปล่อย แอล วี ดี เอส ตัวใหม่ชุดใหม่ใส่นะครับ เพราะว่าชุดตัวนี้มันจะมี สามจุดสอง โวลต์โผล่ขึ้นมานิดหนึ่งตัวนี้นะครับ มี แอล วี ดี เอส สามจุดสอง โวลต์โผล่ขึ้นมานะครับผิดปกติ ปกติมันต้อง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง แต่ว่าผมเช็คแล้ว cof วี จี เอช วี จี แอล ตัวแรกมีเดี๋ยวผมจะมาเช็คทุกตัวนะครับ ว่า cof ทุกตัวได้รับแรงดันเท่าไหร่ก็เช็ค cof ก็มาครบทุกตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็ค cof ให้ดูนะครับ ว่าเช็คแบบไหนนะครับ ไฟ วี จี เอช นะครับมานะครับ เช็ค cof ให้ดูเช็คไฟ cof ให้ดูนะครับ วี จี แอล มา cof ไหมมาสแกนไหม มาลบหกนะครับมาแสดงว่าไฟมาครบแต่จอยังมืดอยู่ ก็ผมจะลองใส่บอร์ดแปลงดูนะครับ โอ้มาแล้วครับ บอร์ดนะครับ จอใช้ได้ วี จี เอช วี จี แอล มาครบปกติ เป็นที่เมนบอร์ดเดี๋ยวเราเราจะทำการ แปลงบอร์ดใหม่ใส่นะครับโอเค โอ้บอร์ดเสียจริงๆเมนบอร์ดเสียนะครับเครื่องนี้ แอล วี ดี เอส ผิดปกติช็อตมาสองตัว แอล วี ดี เอส ช็อตมาสองตัว โอเคใช้ได้แล้วรู้จุดแล้วครับ